สบายดีพี่น้องเมื่อนี้มาพบกับกุ้งมี The Sister l า u USA อีกแล้วเมื่อนี้กุ้งมีสีพามาเห็ดขนมครส่วนประกอบพอก็มีแป้งข้าวเจ้าน้ำน้ำตาลปิดกกะทิแบบเผาแล้วก็เกลือป่นแล้วก็มีหอมบัวซอยเพราะว่าเขาจะบริเห็ุแบบหวานเนาะโอเคมาเบ่งวิธีเห็ดกันเลยเนาะว่าผสมเครื่องกันแบบใดโอเคขันแรกเขาก็ เอาน้ำใส่ก่อนเนาะน้ำล่าการ0ไลอมลต่อมาก็เอาน้ำตาลปิดใส่น้ำตาลปิดหกสิบกรัมเด้อประมาณสองบวงเกลือบะเนียนะ หนึ่งส่วนสี่ต้นสากะทิปักพร้าสามสิบกรัมหัวกะทิแล้วกับมาใส่นะแป้งข้าวเจ้าแป้งขา้าวเ,เจ้าหั่นสองร้อยห้าสิบกรัมเด้อแล้วก็ปะมัน,นะนะให้มันจมลงเอง ให้แป้งมันจุ่มลงเองเพื่อให้มันในมันจะค่อยๆจุมลงไปแป้งค่ะนะหลังจากนั้นเท่ากับมาเห็ดอันหนาของมันต่อเลยเนาะเพื่อเ้าจะเวลาเขารอถ่านแป้งเขามันใน่ะนะเขาับมาเห็ดหนามันก่อนโอเคหนามันเขาจะใส่กระทิข้าวสองร้อยห้าสิบมลแล้วกใส่เกลือเข้าไปน้ำตาลแล้วก็น้ำล่า คนคนเข้ากันให้มันให้น้ำตาลกับเกลือกับอนากะทิเฮาฮะนะมันเม็กกันแบบมันผสมกันฮะนะคนเข้ากันแล้วก็ปะไว้จากนั้นก็นมาเบงตัวแป้งเขาผสมไว้เมื่อกี้นี้มันก็เริ่มนอนลงแล้วเนาะเฮาก็มาคนมันเลยแบบน,นี้นะ คนให้แป้งมันแตกละเอียดที่เขาผสมไว้ตัวแป้งที่เขาสิเห็ดอันเป็นขนมครกนะเอาคนๆไปเนาะมันนี้คนจนทุกอย่างมันเข้ากันแล้วแล้วเาก็เตรียมเห็ดเลยจะน่นาก็ได้อะนะ แป้งเทียดขนมครกแล้วละอันนี้ก็มัมนหน้าของมันโอเคข้างหม,อม้อบนห้อนแล้วนะะก็าทาน้ำมันเอาน้ำมันใส่หน่อยที่สุดแบบว่าจะไปะใส่น้ำมันหลายคาเขาบอให้หมาะติดแบบนี้แหละตามสูตรเลยด้วยพี่น้องด้วยอันนี้มันสูตรปุ้งมี The Sister Lau USA เฮดขนมคกเนาะ ก่อนเท้าสิหยอดขนมคกเท้เาก็คนให้เครื่องผสมมันเข้ากันก่อนเนาะแล้วจึงค่อยมาหยอดบ่อเท้าก็ห้อนได้ที่แล้วเท้าก็หยอดกันเลยเนาะเขาหยอดประมาณครึ่งหนึ่งของฮ้งขนมครกเลยลเพื่อเท้าสิใจหนาดิ วพาพี่น้องขอบมันก็นจะเริ่มกล้ามเข้ามาเนาะจากนั้นเขาก็ได้หยอดอันหน้าของเขาที่เขาเตรียมผสมไว้ค่ะนะคนๆมันก่อนแล้วก็หยอดใส่เลย หลังจากเขาวำไว้เนาะอนให้มันได้ประมาณนาทีหนึ่งพันแปดแล้วกบมาหยอดพักบัวซอยที่เขาซอยไว้นะใส่ใส่หน่อยใส่หลายตามใจมากเลยเดือพี่น้องผู้ใดมากหอมหลายก็ใส่หลายมาของหน่อยก็ใส่หน่อยเห็นบนอลนี่พี่น้องปเป็นตัแซ่บแล้วเขาก็อัดไปอีกประมาณสองนาทีน่ากินแล้วเนาะ กรอบเหลืองแล้วขอบมันเห็นปะขอบมันเริ่มกรอบแล้ว <Labor> ก <ator il fi> like ็เหลืองเขาอย่างพูดว่าขนมเฮามันได้หรือกูได้ถ้าสังเกตขอบมันเนาะขอบมันติดเหลืองๆแล้วก็แกะได้ขอบมันก็เริ่มเหลืองต่อยเท่ะเทขอบ เิ่งเลยนี่ดูว่ามันกรอบสรงไหนนะกรอบนอกนุ่มในแล้วตั้งเสียงแขกกรอบกรอบขนมนโคกเขาจะเป็นประมาณนี้นเลยยอดน้ำมันในหนึ่งไปปล่ายเด้ออย่านั่นแงแปะเขา ซุปข้ากาง้อมกันไปเรื่อยๆเนาะ,ะปาปิ้นมันกับอะไรเนี่ยทางนีหลง ชันต่ไใดมันสุกมันก็นจะแข้ง,ง่ายเนาะมันจะกรอบอินตรงนี้เลยสังเกตนขนมปกท้ากสาเลยเป็นประมาณนี้แหละกรอบนอกนุ่มในี่น้องเลยแซแบบ่บแซ่บมัาก็จะยอดไปเรื่อยเรื่อย ตาขนมครกที่ได้ก็ประมาณนี้เนาะโอเคคลิปนี้กจบเบท่าน,นี้เดอ้อพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้ามีสิ่งไม่เหตุอย่างเหิเติมรอติดตามกันอีกเด้อขอบใจทุกคนี่เข้ามาเบิร์แล้วมาติดตามอย่าลืมกดติดตามกดอันนะถึกใจให้ดเดอ้อโอเคบ๊ายบาย